สวัสดีพี่ๆน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทุกท่านครับ วันนี้ขออนุญาตคุยกันเรื่องของ อาประเภท ความพิการนะครับ เกี่ยวกับเบี้ยยังชีพความความพิการนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นลักษณะงานข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้าตาม อขอบเขตเนื้อหาที่ใช้สอบนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นของจพงนะครับ ก็จะเป็นข้อที่ ข้อที่เจ็ดนะครับ ตรงนี้อันนี้อิงของปี ปีหกสิบนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เกี่ยวกับประเภทความพิการนะครับ มีอยู่เจ็ดประเภทนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ พิการทางการมองเห็น สอง ได้ยินและสื่อความหมาย สาม เคลื่อนไหว ร่างกายนะครับ สี่ จิตใจพฤติกรรม ห้า สติปัญญา หก การเรียนรู้ เจ็ด ออทิสติกนะครับ ตรงนี้นะครับถามว่า ไปยึด เอาจากไหน นะครับ ของเรานี่ ไป ใช้ของพม.นะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าที่เราเรียกติดปากกับพม.พม.ถ้าส่วนงานจังหวัดก็พมจ.อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งจะต่างจากของ อสายครูนะครับที่มีมีเก้า ครูมีเก้า ประเภทนะครับครูมีเก้าประเภท ส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราเนี่ยเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพนะครับ ให้ท่านจำว่ามีอยู่เจ็ด ประเภทนะครับ ส่วนบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยปกติแล้วนะครับ ถ้าถามว่า มีอายุบัตรกี่ปีนะครับตอบไปเลยว่าแปดปีนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุ นะครับก็จะ ตลอดชีพสำหรับสำหรับท่านที่ พิการที่เป็นประจักษ์นะครับก็ ตลอดชีพเหมือนกันนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ มีอยู่ เจ็ดประเภทนะครับ ส่วนว่า ปัจจุบันคนพิการนะครับได้รับเบี้ยยังชีพในอัตราเดือนละเท่าไหร่ เท่าใดนะครับ อัตราละแปดร้อยบาทต่อเดือนแต่นะครับแต่ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะบอกอีกสองร้อยบาทถามว่าณตอนนี้สองร้อยบาทไปเข้าที่ไหนมาผ่านของ บัญชีหรือว่าให้ ไอ้ผู้พิการโดยตรงหรือไม่นะครับ ตอนนี้ขอเรียนว่ายังเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ อีกสองร้อยบาท มีผู้สูงอายุ ผู้พิการนะครับ มาถามว่าเงินขาดไปที่ไหนอีกสองร้อยบาทนะครับ ก็เลยเรียนว่าอีกสองร้อยเนี่ยน่าจะเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ แปดร้อย บาทเนี่ยก็จะเป็นการรับเบี้ยความพิการปกตินะครับ เรามาดูนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับ วันคนพิการแห่งชาตินะครับ อนุคนพิการแห่งชาติ ข้อนี้นะครับเกี่ยวกับวันสำคัญที่พช ควรรู้นะครับ มีที่หน้า หนึ่งสองสอง นะครับ ผมได้ใส่ให้ท่านไปเรียบร้อยแล้ว วันคนพิการแห่งชาตินะครับ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับ ตอบไปเลยว่าวันเสาร์ที่สองของเดือน พฤศจิกาก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับ ถามว่าสัญลักษณ์หรือดอกอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ สำหรับวัน สำหรับคนพิการนะครับ ก็ตอบมาดอกแก้วกัลยานะครับ ข้อนี้ สำหรับ ท่านไหนที่ยังหาอยู่นะครับ ข้อนี้ลืมบอกไปนะครับเนาะที่เจ็ดประเภทมีอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เรามาดูช่วงคำถามกันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับมีอยู่ข้อที่สองร้อยสามสิบเจ็ดผมไม่แน่ใจว่าหน้าอะไรเนาะ ถามว่าประวิตรไปขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับ เบี้ยยังชีพความพิการต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเดือนสิงหาสองห้าหกสอง ถามว่าประวิตรเนี่ยจะมีสิทธิได้รับเบี้ยความพิการตั้งแต่ เมื่อไหร่ นะครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ปี เรามาดู ช้อยก่อนนะครับ ปีงบประมาณหกสองเดือนสิงหา ขอ ปีงบหกสองเดือนกันยาคอ ปีงบหกสามเดือนตุลางอปีงบหกสามเดือนกันยาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้อนี้เราจะต้องมาตีตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าสิงหาปีหกสองเนี่ยมันอยู่ในปีงบประมาณไหนนะครับตัวนี้ ในเป็นปีงบประมาณปี งบ ครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับเราอันดับแรกเราต้องมาตีความของ เอ่อในช่วงระยะเวลานี้ครับปีงบประมาณ ซึ่งปีหกสองนะครับสิงหาหกสองอยู่ในช่วงปีงบประมาณของหกสอง นะครับเริ่มแต่หนึ่งตุลาหกหนึ่งถึงสามสิบกันยาหกสองนะครับถามว่าประวิตรเนี่ย เมื่อลง สิงหาหกสองถามว่าจะได้รับเมื่อไหร่นะครับก็จะได้รับเดือน ถัดไปนะครับเดือนถัดไป หลังจากที่มาลงนะครับ หรือกรณีย้ายก็ไปลงที่ใหม่ อีกเดือนหนึ่งก็จะได้รับ ข้อนี้จึงตอบข้อขอไข่นะครับ เป็นปีงบประมาณ หกสิบสอง เดือนกันยา คำถามต่อไปถามว่าในปีงบประมาณ หกสิบสี่ เนี่ย คนพิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีสิทธิรับเบี้ยความพิการเดือนละเท่าไหร่ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ ความรู้ใหม่เพิ่งจะมีในปีงบประมาณ หกสิบสี่ นะครับ ปกติเราจะตอบว่า แปดร้อย บาท นะครับ แต่ว่าต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ ไม่ว่าจะมีบัตรหรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ปกติก็จะถามว่า เบี้ยความพิการเนี่ยได้รับเดือนละเท่าไหร่ ตอบไปเลยครับ แปดร้อย บาท ฟันไปเลยพวก แต่ปัจจุบันมีการแก้ไขนะครับ จำให้ดีนะครับ ข้อนี้ผมเคยโพสต์ลงในเพจภาคขอพัฒนาชุมชนท้องถิ่นของพชสายเหมียวด้วยนะครับ แล้ว สำหรับบางท่านนะครับ ถามว่า อ้าว พี่ครับ เกี่ยวกับระเบียบการ จ่ายเบี้ยความพิการเนี่ย เริ่มแต่ปี ห้าสาม นะครับ ปัจจุบันมีการแก้ไขกี่ฉบับแล้วครับ ตอบไปเลยครับ สี่ สี่ ฉบับนะครับ เพิ่งแก้ไข ปีล่าสุดก็ปีประมาณ เออ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ฉบับที่ สี่ สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ ประเภทความพิการ แล้วก็การรับเบี้ยความพิการเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ อายุของบัตรสำหรับ ใครที่ติดตามนะครับ พชสายเหมียวนะครับ เกี่ยวกับ การจ่ายเบี้ยยังชีพคิดว่าเรื่องนี้ก็คงไม่ยากนะครับ ได้ไปหลายข้อแล้วนะครับเนาะ สำหรับท่านที่ ติดตามหนังสือนะครับ ก็รอจะส่งรอบแรกในวันพฤหัสนี้นะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ